สวัสดีครับผมอยู่กับยูนชาแนลนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาดู การทาหน้ายางด้วยปูนแดงนะครับผมทำไมเราถึงทาหน้ายางด้วยปูนแดงนะครับผม เหตุผลเพราะอะไรนะครับผมนี่เรามาดู กันใกล้ๆนะครับผมวันนี้ก็นี่ ร่องรอยของตัวนี้ก็คือ เชื้อรา หน้ายุบนะครับผมนี่อันนี้เป็นเชื้อราหน้ายุบนะครับผมไม่ได้เกิดจากการกรีด ถึงกระดูกแต่อย่างใดนะครับผมนี่ ปีที่แล้วตรงนี้เป็นเชื้อราหน้ายุบนะครับผม ผมยังไม่ได้เอาปูนแดงมาทานะครับผมพอมันเป็นปุ๊บ ตอนแรกๆมันเป็นแค่นิดเดียวนะครับผมเป็นแค่จุดตรงเนี้ยนิดเดียวแล้วมันก็ลามนะครับผมลามลงอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วผมก็ได้เอาเชื้อราเออโทษทีเอาปูนแดงมาทานะครับผมนี่ปูนแดงมาทาตรงนี้ แล้วการขยาย ความเสียหายของเชื้อราก็ได้หายไปนะครับผม แต่มันก็ทิ้งร่องรอยของ นี่ครับผมของเชื้อราที่กินไว้นะครับผม ไว้ประมาณนี้นะครับผมนี่ ผมปีนี้ผมก็เลยจึงเนี่ยครับทาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผม ทาตั้งแต่นี่เท่าฝ่ามือ แต่ตามที่จริงแล้วใน อ่า ข้อ ข้อข้ออะไรข้อใช้ของเขานะครับข้อใช้ของปูนแดงนะครับผมเขาก็ให้ทาใน สิบห้าวันทาครั้งหนึ่งนะครับผมหนึ่งเดือนทาครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วแต่ ขนาดแล้วแต่ ผลิตภัณฑ์นะครับผม ตอนนี้ผมทาไปก่อนแล้วเพื่อว่าอะไรทาไปเพื่อป้องกันฝนนะครับผมว่าช่วงนี้มันฝนมา ทาไปก่อน เวลาฝนตกนะครับน้ำมันก็จะไหลมามันก็จะเอาเชื้อรา จากต้นไม้นะครับจากเปลือกนะครับไหลลงมาเนี่ยไหลไหลลงมาปุ๊บไหลมาโดน มาโดนแผลที่เรากรีดนะครับผมทำให้เชื้อราก็ซึมเข้าไป ซึมเข้าไปเราไม่รู้หรอกครับว่าน้ำที่ไหลมาจากข้างบนน่ะ มันนำพาเชื้อราอะไรมาบ้างนะครับผมจะเป็นเชื้อราหน้ายุบจะเป็นเชื้อรา อ่าตายดิ่งหรือจะเป็นเชื้อราเน่าเปลือกนะครับผม ซึ่งอ่าตัวนี้ก็ได้ อ่า แสดงผลให้เห็นแล้วว่ามันรักษาหรือว่าป้องกันได้นะครับผม อันนี้มันเป็นนะครับผมแล้วก็เราก็เอามาทา ป้องกันไม่ให้มันลามนะครับผมมันก็ลามได้ แค่นี้นะครับผมลามได้แค่นี้เองแล้วมันก็หยุดแล้วก็หายนะครับผม ซึ่งตรงข้ามกันนะครับผมถ้าผมไม่ได้เอามาทาวันนั้นนะครับมันก็จะลาม มันก็จะลามไปหมดนะครับผมลามไปหมด แล้วก็จะทำให้เกิด ความเสียหายต่อต้นยางได้นะครับผมแต่ต้นยางนี้หลังจากที่ทา ก็สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผมสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่มีส่วนไหนที่เสียหายหรือว่าส่วนไหนที่ตายนะครับผมนอกจากจุดที่ว่ามันกินไปแล้วเรารักษาไม่ทันนะครับผมแล้วก็น้ำยางนะครับปกติดีนะครับผมน้ำยางปกติดี ซึ่งเพิ่งกรีดเมื่อกี้เองนะครับผมนี่ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมนี่ ยังหยดอยู่นะครับผมยังหยดอยู่ น้ำยางก็ยังหยดอยู่นะครับผมยังยังไม่หายหยด นี่ตุ๊บนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูนะครับว่าคุณสมบัติหรือว่าคุณประโยชน์ของปูนแดงนะครับ มันดียังไงต่อต้นยางนะครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนทานะครับผมเพราะว่าป้องกันนะครับ ถ้าเราไม่ทานะครับผมเราก็กรีดไปหลายๆปี มันก็บางทีอาจกรีดไปสองปีสามปีมันยังไม่เกิดเชื้อรานะครับผมเพราะว่าต้นมันยังแข็งแรงอยู่ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งต้นที่อ่อนแอนะครับผมต้นอ่อนแอแล้ว เชื้อราก็จะเข้าไปสู่ ลำต้นจากเปลือกไปสู่แกนนะครับผมจะทำให้มันตายนิ่งได้นะครับผมเราก็ควรที่จะป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการทาปูนแดงนะครับ ดีกว่ามันตายแล้วก็โอ้ยรู้อย่างนี้ เราทาตั้งแต่แรกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเวลาย้อนไม่ได้นะครับผม ซึ่งอาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับครึ่งวันในการทานะครับผม ก็ สามารถรักษายางให้เรากรีดได้ไป หลายๆปีนะครับผมหลายๆปีเลยทีเดียวนะครับ